สบายดีตอนนี้เขาอยู่ที่อรของท่านนายแต่ตอนนี้ที่มาเบิ่งเซฟนี่เห็ดปลาเนื้อมังนาวปลาเนื้อมังนาวของเราเปไ็นไรวะนะกับผลงานาปลาเนื้อมังนาวนี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมเซียม,มึงดูวยเซิยม,มึงดูวยปลาเนื้อมังนาวเนอะเราทราบเป็นยังไงเอน๊ะในหวัวนะขายอยู่วันปลาเนื้อมังนาวแซ่บมาสูกแก้วแซ่บหรอเป่แซ่บเนาะตอนนี้ท่นเนี่ยเขาซิยมันได้เ์ฟซัมเนาะเซเยมันละจะได้เ์ฟอยู่หัวนะผมพลังดีเลยพลางดีหเปล่าแซบแซบเนาะ ขอคำคมด้วยอันนึงมังนาวมกินเนมบุษเสพแก้วมังหนามากิน,นกับบุษเบถ้าน,นี่มันแนวเอาลงยูทูปเพราะนี้ปะแล้วมีอยังอันนี้เห็นแล้วเราเมียนพนไปไปไนอมีอย่างนี้เอออ่ทาทันนี้เนาะแล้วอันอขีดคิ้วนี่คือว่าเป็นสาวจากไทยสไตล์เลยว่าคิ้วแต่งข <c oughs> อ,องวันขอ,อวันนักเลงนักเลงอีกวันนี้โอเคนะจบกับคลิปปลาหนึ่งมักหนาว พนะอสต้องหูขอผูกูแคบสั้นหักตลอดไปบวกสูมันเป็นจังใดสิตล์เาบอจังย่างจุงแขนส้ำแฟนก็นเอามาอวดเต่หัวสั้นแขน็งแน่นอนบึงแนกนกูนั่งจ่อคอมีลราบอ,องเงินไปบ้านพักเงิงใจคนสวดแน่สัวรบออยากยากูอยากเห็นคนหักกา พวกมึงเข้าฟ้าไปหักไกลๆกูแน่มึงกูบ่กูนิดากูบ่อยากเห็นขีนาคนหักการไปหักไกลๆสนเป็นกูแนะ่